สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปคำพยากรณ์คนราศีกุมนะฮะลัคนากุมนะหรือมีดาวจันทร์อยู่ราศีกุม รวมถึงคนที่เกิดนักษัตริย์ปีขาลด้วยนะก็คนที่เกิดราศีกุมก็คือมีอาทิตย์นะก็คือเลขหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งราศีกุมนะถ้าใครยังไม่รู้ก็ผูกดวงนะครับ ส่วนคนที่เกิดลัคนาก็คือลัคนาเวลาเกิดนะฮะก็คือนะอันนี้คือลัคนานะสถิตราศีกุมหรือเลขสองดาวจันทร์อยู่ตำแหน่งตรงนี้อันนี้ก็เป็นลัคนาจันทร์นะคนสมัยก่อนใช้จันทร์เพราะไม่มีเวลาเกิดนะรวมถึงคนปีนักษัตริย์ปีขาลนะปีขาลทำไมอยู่ตรงนี้นะถ้าเกิดเราไปดูตารางนะปีขาลก็อยู่ตำแหน่งราศีกุมเห็นไหมฮะ ปีนี้นะดาวพฤหัสย้ายนะไปอยู่เป็นสี่เขาเรียกดาวพฤหัสเป็นสี่เนี่ยตามตำราบอกดาวพฤหัสนะฮะเป็นสี่แก่ลักษณ์นะก็เรียกว่าปทุมเกณฑ์นะมีคนบูชายกย่องนะถ้าเกิดเป็นดาราหรือไปประกวดเนี่ยก็จะมีชื่อเสียงมีผลงานนะฮะเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงนะฮะถือว่าเป็นดวงที่ดีถ้าเกิดปรากฏในพื้นดวงอาจจะยิ่งดีนะฮะอันนี้มันเป็นดวงจรฉะนั้นเนี่ยพอเป็นดวงจรมันก็จะมีจังหวะหนึ่งปีตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนหกเจ็ดถึงสิบสามพฤษภาคมหกแปดนะที่ทำอะไรแล้วอาจจะมีชื่อเสียงขึ้นมาแต่ด้วยความว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาหกหกนะปีที่แล้วนู้นนะพระเสาร์มันมาทับ มาทับอาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นเรื่องสุขภาพบางคนก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพทับลักษณ์เนี่ยอาจจะเรื่องกังวลวิตกกังวลทับจันทร์อาจจะเป็นหนี้สิน เสร็จแล้วหลังสิบเจ็ดตุลาหกหกเป็นต้นมานะตั้งแต่สิบเจ็ดตุลาปีที่แล้วนะรายจ่ายก็มากเพราะราหูมาล้วงเดี๋ยวจะบอกทางแก้ให้นะฮะเอ่อถามว่า ทางแก้เป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูคำพยากรณ์อย่างที่บอกนะฮะว่าคนราศีกุมเนี่ยดาวพฤหัสย้ายสามสิบเมษายนหกเจ็ดมันได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์แปลว่าสมมุตินะถ้าเกิดคุณทำงานในลักษณะที่มีผลงานผลงานคุณก็จะมีชื่อเสียงนะฮะบางคนก็ได้ซื้อทรัพย์สินนะซื้อรถซื้อบ้านใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับครอบครัวราย ช่วงนี้การเงินจะหมดไปกับครอบครัวกับบ้านกับรถกับ ยานพาหนะนะบางคนก็ได้รับผลประโยชน์จาก คนในครอบครัวขายบ้านขายรถอย่างเงี้ยนะฮะเปลี่ยนบ้านคือเหมือนคล้ายๆว่า ซื้อของใหม่แล้วขายของเก่านะขายของเก่านะเพราะว่าดาวมฤตยูเข้าตั้งแต่ปีหกห้านะ แล้วมันก็จะมีเรื่องหนึ่งก็คือราหูตั้งแต่สิบเจ็ดตุลาหกหกเนี่ยมันมีรายจ่ายแบบไม่คาดคิดนะไม่ควรเป็นหนี้สินนะใครที่ให้เพื่อนยืมเงินไปนะตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาหกหกหรือค้ำประกันเนี่ยต้องดูดีๆนะฮะว่าคนที่ให้ยืมไปนี่หรือค้ำประกันจะสร้างความเดือดร้อนหรือเปล่าเพราะดวงเนี่ยราหูอยู่ในเรือนการเงิน ไม่ควรก่อหนี้ไม่ควรค้ำประกันไม่ควรให้ยืมเงินนะจะไม่ได้คืนนะแล้วเวลาพูดอะไรที่ต้องคิดเยอะกว่าคนอื่นนะเพราะว่าพูดไปนี่บางทีก็ทำให้คนเข้าใจผิดนะเพราะเหตุด้วยว่าราหูมันมาอยู่ในภพนี่ นำหน้าลักนะส่วนพระเสาร์เนี่ยนะที่มาทับนะตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาหกหกเนี่ยพระเสาร์เนี่ยมันก็ทำให้กังวลบางคนมีปัญหาสุขภาพ เดี๋ยวไอ้เรื่องการเงินนะตรงนี้เดี๋ยวจะบอกทางแก้ให้นะเออบางทีอาจจะคิดซับซ้อนนะบางทีไม่ควรไปเสี่ยงโชคมากนักนะฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าถึงคุณจะไปลงทุนเนี่ยคุณก็ต้องขายทรัพย์สินนั่นน่ะมาใช้อยู่ดีนะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะต้องตัดใจขายเอ่อไม่ต้องไปคิดถึงมันถ้ายิ่งคิดถึงนะสมมตินะคุณไปลงทุนไม่ว่าจะซื้อทองก็ดีหุ้นก็ดีคริปโตก็ดีเนี่ย ถ้าเกิดคุณยังคิดว่ามันเป็นเงินอยู่นะคุณจะต้องขายมันเพื่อเอามาเป็นค่าใช้จ่ายนะเพราะว่าราหูมันล้วงนะทางที่ดีเนี่ยคุณไม่ต้องไปคิดถึงว่าเป็นเงินคุณเลยนะหรือบางทีนี่นะให้มันเป็นชื่อคนอื่นไปเลยยิ่งดีนะเป็นชื่อคนอื่นก็อาจจะเป็นอ่าแฟนเป็นลูกอะไรอย่างนี้ไปเลยนะแต่ก็อย่าอย่าไปมีอำนาจควบคุมถ้ามีอำนาจควบคุมอยู่เนี่ยแสดงว่าคุณจะต้องมีรายจ่ายอาจจะต้องขายมาจ่ายจนได้นะฮะอีกดวงหนึ่งนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ปีหกห้ามามันควรจะเปลี่ยนรถเปลี่ยนบ้านย้ายไปอยู่ต่างประเทศถึงจะดีนะคืออยู่ต่างถิ่นต่างแดนเปลี่ยนรถเปลี่ยนบ้านเนี่ยมันจะมีโชคถ้ายิ่งคุณรีโนเวทบ้านเปลี่ยนรถให้มันแปลกหูแปลกตาบ่อยๆนี่ยิ่งดีนะ ฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดราศีกุมเนี่ยนะไปอยู่ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนอันนี้ข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองนะเปลี่ยนให้มันแปลกหูแปลกตาบ่อยๆโดยเฉพาะวันศุกร์นะหรือบางทีก็บางคนปรับปรุงย้ายบ้านเปลี่ยนรถเปลี่ยนบ้านเนี่ยนะตั้งแต่ปีหกห้ามาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยบ่อยๆเนี่ยทำให้แปลกหูแปลกตานี่จะเป็นมงคล เอออันนี้ดวงแปลกนะเช่นทุกวันศุกร์ไม่รู้จะทำอะไรรื้อห้องนอนนะย้ายตรงนั้นไปไว้ตรงนี้ปรับเปลี่ยนให้แปลกหูแปลกตาดีนะโดยที่ไม่ต้องไปจ่ายอะไรนะเอออันนี้ก็เป็นวิธีการอีกอันหนึ่งเอามาดูทางแก้ราหูฮะ เออปกติเนี่ยผมจะให้เอารูปพระนอนวัดโพนะที่ส่วนที่เห็นพระพักนะรูปพระนอนวัดโพส่วนที่เห็นพระพักนะเออปริ้นเป็นรูปสีแล้วใส่ลงในกระเป๋าสตางค์ให้อยู่ติดกับเงินในวันพฤหัสนะจะแก้คนราศีมีนได้เออคนราศีกุมได้นะในวันพฤหัสนะฮะเอารูปพระนอนวัดโพส่วนที่เห็นพระพักแต่ถ้าเกิดใส่แล้วเฮ้ยมันดีขึ้นไปเอาเหรียญพระนอนวัดโพปีสองพันห้าร้อยสามสิบด้านหลังเป็นภปรใน Shopee มีฮะเออซื้อมาแล้วใส่ลงในกระเป๋าสตางค์ให้อยู่ติดกับเงิน นะฮะส่วนพระเสาร์ทับพระเสาร์ทับเนี่ยถ้ามันทับลัคนาเนี่ยนะถ้าคุณใส่เสื้อสีเขียวสีดำมันก็แก้ได้นะบางทีก็ปลูกต้นไม้บ่อยๆทำสิ่งรอบตัวให้เป็นสีเขียวนะมันก็จะช่วยทำให้ไม่ค่อยเครียดนะปลูกต้นไม้บ่อยๆคนที่ทับอาทิตย์ซื้อสัตว์ที่เขาจะฆ่าในตลาดปล่อยเดือนเว้นเดือนทับลักก็ซื้อสัตว์ที่เขาจะฆ่าปล่อยเดือนเว้นเดือนนะซื้อในตลาดปลาอะไรก็ได้ฮะสัตว์อะไรก็ได้จะเป็นหอยเป็นเต่าเป็นปูเป็นอะไรก็ได้ฮะที่เขาจะฆ่าอยู่ในตลาดเนี่ยเอาไปปล่อยเดือนเว้นเดือนอันนี้จะแก้เรื่องสุขภาพได้ให้ทำเสียนะฮะนะเดี๋ยวหลังวันที่แปดพฤษภาคมหกแปดนะฮะคุณต้องเอาเหรียญพระนอนวัดโพปีสองพันห้าร้อยสามสิบมาขึ้นคอคล้องคอวันแรกวันพุธกลางคืนนะนี่จำให้ดีนะเพราะว่าถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยออกไปคุณจะได้เตรียมตัวได้ทันนะซื้อเหรียญพระนอนวัดโพปีสองพันห้าร้อยสามสิบไว้สักองค์หนึ่งนะอาจจะใส่ลงในกระเป๋าสตังค์ วันพฤหัสช่วงนี้ก่อนก็ได้พอหลังวันที่แปดพฤษภาคมหกแปดไปแล้วคุณต้องอาราธนามาขึ้นคอนะฮะเลี่ยมให้เสร็จคล้องนะฮะไม่ใช่เหน็บเหน็บไม่ได้ผลนะมีคนเคยลองมาแล้วส่วนรูปที่ใส่ลงในกระเป๋าสตางค์นั้นนะควรจะเป็นส่วนพระพักตร์บางคนไปเอารูปส่วนพระบาทนะหรือพระเศียรมาใส่ไม่ได้ผลมีคนลองแล้วนะอย่าไปลองในสิ่งที่เขาลองกันมาหมดแล้วเอ่ออีกข้อหนึ่งใส่ให้อยู่ติดกับเงินด้วยบางคนเอาไปไว้ในช่องที่มันไม่มีเงินน่ะ มันก็ไม่ไล่เวลาหูล้วงทรัพย์หรอกมันต้องให้อยู่ติดกับเงินพยายามอย่าให้กระเป๋าตังค์สีดำนะเออเลี่ยงสีดำสีเทาสีน้ำตาลสามสีเนี่ยทำให้ฝืดสำหรับช่วงนี้นะสำหรับคุณนะนะฮะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็เป็นเขียวขี้ม้านะสีเขียวขี้ม้าหรือสีแสดนะสีส้มอย่างเงี้ยสีส้มเอ่อไปหาดูเอาให้ที่มันดูดูแล้วมันไม่ฉูดฉาดมากนะเพราะดาวพฤหัสสีแสดเนี่ยเป็นดาวการเงินและเป็นดาวโชคของคนราศีกุมด้วยฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครทำผลงานทำอะไรเนี่ยคนราศีกุมทำเลยฮะถ้าใครจะประกวดหรืออะไรก็ช่างหรือจะส่งผลงานอะไรก็ช่างเนี่ยส่งเลยฮะเพราะดาวพฤหัสเป็นสี่เนี่ยนะผลงานคุณเนี่ยมีคนชื่นชมมีคนบูชานะอันนี้ก็เป็นทางแก้เป็นวิธีการง่ายๆนะข้อที่หนึ่งนะฮะเอ่อซื้อสัตว์ที่เขาจะฆ่าในตลาดปล่อยเดือนเว้นเดือนเพื่อแก้สุขภาพสองอย่าให้ใครยืมเงินสามอย่าค้ำประกันใครสี่นะถ้าเกิดให้ยืมไปแล้วก็พยายามค่อยๆทวงทวงอย่าทวงเป็นก้อนให้ทวงกระปิบกระปอยเช่นให้ยืมไปหมื่นก็ทวงคืนทีละพันนะอีกข้อหนึ่งก็คือว่าเออถ้าเกิดค้ำประกันไปแล้วทำไงก็ดูให้เขาทำประกันชีวิตไว้ด้วยนะส่วนบ้านนะพยายามปรับเปลี่ยนทุกๆวันศุกร์นะย้ายตรงนั้นให้แปลกหูแปลกตาอยู่บ่อยๆนะเออไม่จำเป็นต้องทำมันทุกวันนะทุกวันศุกร์นะทำเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งก็ได้วันศุกร์ไหนว่างเออปัดกวาดเช็ดถูมันก็ดีเหมือนกันนะฮะทำให้ฝุ่นอะไรในบ้านมันได้รับการ ปัดกวาดด้วยนะบางทีไปเจอมอดเจอปลวกจะได้ดูแลได้ทันเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่านะฮะเออดาวพฤหัสมาอยู่ในภพเนี่ยบางทีก็อาจจะได้เปลี่ยนได้ซ่อมนะบางทีมันทรุดพังไปเยอะนะฮะจะได้เปลี่ยนได้ซ่อมได้ทันนะเออถ้าเกิดเปลี่ยนแปลงให้มันแปลกหูแปลกตานะบางทีเดินเข้าบ้านแล้วมันแปลกหูแปลกตามันจะแก้ดวงได้อันนี้ก็เป็นวิธีหรือเทคนิคในการทำให้ชีวิตดีขึ้นสำหรับคนราศีกุมยังไงก็อย่าลืมซื้อสัตว์ที่เขาจะฆ่าในตลาดปล่อยเดือนเว้นเดือนแก้แล้วกันอันนี้สำคัญที่สุดนะฮะก็ฝากไว้สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดี